ทราบเหตุผลแล้ว ไอซ์ยอมรับว่าพลาดสั่งไซยาไนด์เพราะรู้เท่าไม่ถึงการ ตนไม่รู้ว่าเป็นสารอันตรายจากกรณีสืบเนื่องจากคดีสะเทือนขวัญนางสรารัตน์หรือแอมอายุ 36 ปี ผู้ต้องหาคดีวางสารพิษไซยาไนด์โดยพบมีผู้เสียชีวิตแล้วหลายราย โดยทุกรายมีความเกี่ยวโยงและเกี่ยวข้องกับกลุ่มแชร์มรณะ การกู้ยืมเงินและปล่อยกู้แทบทั้งสิ้น และนอกจากนี้ภายหลังบุกตรวจค้นโรงงานแห่งหนึ่งย่านลาดกระบังพบเลขรหัสนำเข้าจากขวดไซยาไนด์ที่ถูกฝังไว้หลังบ้านของแอม นางเอก100 ล้านซื้อไซยาไนด์ล่าสุดคดีนี้ลามมาถึงวงการบันเทิงหลังเมื่อวานที่ผ่านมาวันที่ 3 พฤษภาคมทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกมาเผยว่าคดีนี้มีดาราพยาบาลได้มีการสั่งซื้อไซยาไนด์โรงงานเดียวกับแอมหลังตรวจเลขรหัสยาก็ยืนยันว่าใช่ พร้อมกันนี้เตรียมออกหมายเรียกดารามาให้ปากคำจุดประสงค์ของการซื้อไซยาไนด์ในครั้งนี้ว่าซื้อมาเพื่ออะไรเพราะจำนวนที่ซื้อมามากผิดปกติ อีกทั้งตำรวจได้ออกมาเปิดเผยเพิ่มเติมอีกว่าดาราที่ว่าเป็นนางเอกจอเงินของค่ายหยางดังค่ายหนึ่งที่เคยทำรายได้หนังทะลุ100 ล้านบาท ซึ่งขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างขยายผลว่าดาราสาวคนดังกล่าวมีการสั่งซื้อไซยาไนด์ไปเพื่ออะไรและคงต้องตามกันต่อไปว่านางเอกจอเงินรายนี้จะให้เข้าปากคำกับเจ้าหน้าที่เมื่อไหร่ ไอซ์ปรีชยายอมรับรู้เท่าไม่ถึงการซึ่งด้านคุณแม่ของไอซ์ปรีชยายอมรับว่าลูกสาวได้สั่งไซยาไนด์มาจริงตามที่เป็นข่าวโดยได้ซื้อมาเมื่อวันที่ 25 เมษายนได้รับของในวันที่ 27 เมษายน ซื้อมาเนื่องจากต้องการกำจัดสัตว์คลานที่มีพิษเพราะที่บ้านมีปัญหางูตัวเงินตัวทองเข้ามาในบ้านสร้างพยายามหาอะไรมาโรยแล้วแต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จจึงไปเสิร์ชเจอว่าไซยาไนด์สามารถกำจัดได้ตอนแรกไม่รู้ว่าจะสั่งจากไหนเพราะเป็นยาอันตราย แต่สุดท้ายก็สามารถสั่งออนไลน์ได้และคุณแม่ได้เผยกับทางนายเอนเตอร์เทนว่ายอมรับคิดน้อยไปหน่อยเพราะเรื่องราวของไซยาไนด์กำลังมีประเด็นในสังคมอยู่ แต่ก็ได้แสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยการไปให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สน.บางเขนและนำไซยาไนด์ไปให้ทางเจ้าหน้าที่แล้วทั้งยังบอกอีกว่าหลังมีข่าวไอ้นอยและเครียดกับเรื่องนี้มาก ล่าสุดไอซ์ปรีชยายอมรับพลาดสั่งไซยาไนด์เพราะรู้เท่าไม่ถึงการ ไม่รู้ว่าเป็นสารอันตราย